ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็หัวข้อนี้มั่นใจว่าคนที่นี่คงจะเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าคนที่เทศนา <laughs> เพราะคนปกติก็คงจะไม่ต้องการหมอ หรือไม่แน่สมัยนี้คนปกติก็เข้ามาตรวจสุขภาพได้นะครับ ถ้าพูดออกอากาศก็คือไม่ป่วยก็มาได้นะครับยินดีต้อนรับครับ <laughs> เรามีหลายอย่างให้เลือก <laughs> อย่างไรก็แล้วแต่โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือในการที่จะให้พ้นจากสิ่งที่มันเป็นเรื่องผิดปกติในชีวิตของเขาอยู่นะครับ พระเยซูคริสต์ทรงใช้ภาพนี้เปรียบเทียบคนที่เข้ามาหาพระองค์ด้วยเช่นกัน วันนี้คนหนึ่งที่ เข้ามาหาพระองค์หรือ อันที่จริงแล้วต้องบอกในแง่กลับกันว่าคนหนึ่งที่พระองค์ทรงเข้าไปหานะฮะเขาเองอาจจะไม่ได้จงใจจะเข้ามาหาพระเยซูคริสต์แต่พระเยซูคริสต์เนี่ยเปิดใจที่จะเข้าไปหาเขาก่อน ก็คือคนหนึ่งที่เป็นคนที่สังคมไม่คาดคิดมากที่สุดคนหนึ่งที่จะได้ติดตามพระเยซูคริสต์นะฮะเราดูด้วยกันก่อนตรงนี้ก็คือว่าในข้อ 13 ของพระธรรมตอนนี้เนี่ยบอกว่าพระองค์ก็คือพระเยซูคริสต์เนี่ยเสด็จไปตามชายทะเลสาบนะครับตรงนั้นมันมีบริเวณมากเหมาะแก่การที่จะให้คนจำนวนมากเนี่ยมารับฟังสิ่งที่พระเยซูคริสต์สอน เพราะว่าแต่ละครั้งที่พระเยซูคริสต์สอนเนี่ยมีคนมาฟังเนี่ยบางครั้งเป็นพันคนนะครับจริงๆแล้วน่าจะถึงหมื่นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมีนับเฉพาะผู้ชายอย่างเดียว 5,000 คนนะดังนั้นฝูงชนทั้งหมดก็มาเฝ้าพระองค์แล้วก็พระองค์ก็ตรัสสอนพวกเขาเราจะสังเกตเห็นบ่อยครั้งครับว่าเมื่อ พูดถึงเหตุการณ์ใหม่ที่พระเยซูคริสต์ทรงเริ่มทำที่หนึ่งที่ใดเนี่ยมักจะเริ่มต้นจากการสอน เพราะว่านั่นคือลำดับความสำคัญแรกที่พระเยซูคริสต์เสด็จลงมาในโลกนี้ เพื่อนำความรอดมาสู่จิตวิญญาณของผู้คนก่อน หลังจากนั้นเรื่องการที่จะปลดปล่อยให้พ้นจากทุกภัยในฝ่ายร่างกายเนี่ยเราจะรู้สึกเป็นเรื่องรอง คือหายก็ดีใจไม่หายพระเจ้าก็ใช้ได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ว่าถ้าจิตใจได้รับการปลดปล่อยก่อน ถ้าจิตวิญญาณได้เป็นอิสระก่อนเนี่ยเราจะเต็มอิ่มก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องปัญหาอื่นในชีวิตเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าก็ ถ้าแก้ได้ก็ดีใจ ถ้าแก้ไม่ได้แสดงว่าพระเจ้าจะใช้สิ่งนั้นสำหรับชีวิตของเราในโลกนี้ต่อไป ยังไงมันก็เกิดผลในทางบวกแน่ๆ ขอบคุณพระเจ้า ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงจัดลำดับความสำคัญในการที่จะนำจิตวิญญาณก่อนให้พ้นจากการถูกพันธนาการโดยอำนาจของความมืดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสอนเสร็จปั๊บเนี่ยเอาผมถามก่อนพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์เนี่ยแล้วเราก็รู้สึกแบบนะแบบคนในยุคนั้นนะชื่นชมศรัทธาโอ้โหเป็นคำสอนที่น่าอัศจรรย์ใจ เป็นคำสอนที่ทำให้คนรู้สึกว่าควรจะต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์ขนาดไหนในการติดตามพระเจ้า จะต้องคือพระเยซูคริสต์เปรียบเทียบเชิงสำนวนนะครับว่ามือทำบาปตัดมือออก ตาทำบาปควักตาออก แน่นอนที่สุดว่าทุกคนรู้ว่าเป็นสำนวนไม่มีใครทำตามเป๊ะๆแบบนั้นเพราะเขารู้ว่ามันหมายความว่ามันซีเรียสขนาดไหนที่จะมีชีวิตที่ดีและบริสุทธิ์พอเราฟังจบแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังว่าคนที่จะติดตามพระเยซูคริสต์จะต้องเป็นคนที่ มาตรฐานชีวิตเป็นไงครับ ต้องสูงพอสมควรถึงจะติดตามพระเยซูคริสต์ได้ เสร็จแล้วปั๊บพระเยซูคริสต์ก็เดินออกมาจากริมทะเลสาบนะครับเพื่อจะไปอีกที่หนึ่งนะฮะขณะที่เดินผ่านมาเนี่ยตรงนั้นคงจะมีบริเวณที่แบบน่าจะเป็นทะเลสาบที่มีการค้าขายอะไรด้วยเพราะว่ามีด่านเก็บภาษี พอมีการค้าขายเกิดขึ้นก็จะมีการเก็บภาษีเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยครับพระองค์ก็กำลังเสด็จไปเห็นชายคนหนึ่งชื่อเลวีบุตรอัลเฟอัสนั่งอยู่ที่ด่านภาษีและเขาก็เป็นคนเก็บภาษีด้วยนะครับ การเก็บภาษีในยุคนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกับการเก็บภาษีในบ้านเราปัจจุบันนี้คือการเก็บภาษีในยุคนั้นอาณาจักรโรมันกำลังปกครองประเทศอิสราเอลอยู่แล้วเมื่อเก็บภาษีเนี่ยไปให้ใครครับก็ไปให้อาณาจักรโรมัน นะฮะไม่ใช่ให้อิสราเอลโดยตรงนะครับให้อาณาจักรโรมันก่อนแล้วถ้าเขาจะแบ่งงบประมาณมาเท่าไหร่ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเขาเก็บไปก่อนแล้วฮะ แต่อาณาจักรโรมันเนี่ยมีระบบการเก็บภาษีที่จะว่าฉลาดก็ว่าได้ก็คือว่าไม่ได้เก็บเองแต่ใช้วิธีการประมูลคือให้สัมปทานกับคนท้องถิ่นนะครับมันหมายความว่าไปหามาว่าคนท้องถิ่นเนี่ยจะเข้ามาสัญญาว่าเขาจะเก็บพวกเดียวกันเองเนี่ยเก็บภาษีของประชาชนเขาเนี่ยได้เท่าไหร่และคนไหนเนี่ยที่ นำเสนอมากกว่าคนอื่นก็คือประมูลนะฮะว่าผมจะให้2 ล้านครับอีกคนนึงบอกผมจะให้3 ล้านครับให้รัฐบาลเท่าไหร่รัฐบาลก็มองว่าเอาคนไหนเสนอได้มากกว่าคนนั้นก็ เอาสิทธิสัมปทานในการเก็บภาษีไปด้วยการที่รัฐบาลจะให้อำนาจในการเก็บภาษีแล้วก็มีทหารควบคุมในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็คือพูดง่ายคือได้สิทธิอำนาจในการที่จะเก็บภาษีจากสาธารณชนได้และในเวลานี้คนที่ชื่อเลวีเนี่ยก็ได้สัมปทานตรงนั้นมานะครับการที่ได้สัมปทานมาหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเขาสัญญาว่าจะให้รัฐบาล2 ล้านเขาจะเก็บภาษีจากประชาชน2 ล้านไหมครับ ไม่ถ้าเก็บ2 ล้านก็เท่าทุนสิใช่ไหมครับเขาก็ต้องได้กำไรจากนั้นน่ะคือสัมปทานมันหมายถึงทำธุรกิจกับรัฐบาลน่ะคุณก็ต้องได้ส่วนที่จะเป็นกำไรจากการทำธุรกิจนี้แล้วก็ส่วนที่จะให้ประโยชน์กับรัฐบาลตามที่แบ่งสรรปันส่วนกันตรงนี้เขาก็จัดสรรว่าจะให้รัฐบาลไปเท่านี้เท่านี้มันแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะไอ้2 ล้านนี่เป็นตัวเลขกลมๆที่ผมอาจจะแค่พูดในให้เห็นภาพสมัยนี้สมัยนั้นมันอาจจะแค่แสนหมื่นหรืออะไรก็แล้วแต่มันแล้วแต่จุดที่จะเก็บภาษีไปแต่ว่าที่แน่ๆก็คือคนเก็บภาษีเนี่ยเขาจะไปประมูลมาและเขาได้สัมปทานมาเขาก็จะมาเก็บเกินส่วนจะเกินเท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่ คนของคุณเองคุณจะเก็บเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณใช่ไหมครับคุณทำตามสัญญาที่คุณให้กับรัฐบาลโรมันก็พอแล้วว่าคุณมีอำนาจเท่านี้คุณต้องเก็บให้เท่านี้ให้เราได้เท่านี้นั่นเป็นสาเหตุที่คนในยุคนั้นเกลียดชังคนเก็บภาษีเพราะว่าหนึ่งเขาก็ต้องนะ เก็บให้ตัวเองได้กำไรเยอะๆเท่าไหร่ก็ได้ด้วยแล้วแต่นะฮะแล้วก็สอง ภาษีที่ได้เนี่ยไม่ได้มาให้กับประชาชนของตัวเองโดยตรงแต่ว่าไปให้กับรัฐบาลต่างชาตินะดังนั้นในสายตาของประชาชนเนี่ยก็จะมองคนเก็บภาษีเนี่ยเป็นคนที่โกงชาติบ้านเมืองเป็นคนที่ บ่อนทำลายเป็นคนที่ทรยศหักหลังเป็นคนชั่วเป็นคนเลวนะครับได้ภาพแล้วนะครับได้ภาพแล้วนะครับเสร็จแล้วปั๊บเรามาดูต่อหลังจากนั้นปั๊บ พระเยซูก็เดินผ่านด่านเก็บภาษีถ้าเราเป็นประชาชนที่ติดตามพระเยซูคริสต์มารู้ว่าคำสอนของพระองค์นั้นใครจะติดตามพระเจ้าต้องมีชีวิตที่บรรทัดฐานสูง พอพระเยซูคริสต์เดินเข้าไปในกั้นด่านเก็บภาษีคุณคิดว่าพระเยซูคริสต์จะไปทำอะไรครับ ไม่แน่นะถ้าเป็นผมเนี่ยผมในใจตอนนั้นถ้าผมเดินติดตามพระเยซูคริสต์อยู่ผมว่าเอาแล้วเลวีวันนี้แกจะโดนพระเยซูคริสต์ซัดเต็มๆแน่จะต้องโดนฟาดโดนฟันโดนด่าโดนเพราะว่าทำตัวเก่งมาเลยเกเรเสเพลใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วก็ขูดรีดประชาชนโกงกินชาติบ้านเมืองวันนี้แกจะต้องโดนตัดสินโดยอาจารย์เยซูผู้บริสุทธิ์ของพวกเราแน่นอน ไม่แน่ผมอาจจะคิดอย่างนั้นอยู่เพราะว่าผมรู้สึกว่าบรรทัดฐานที่พระเยซูคริสต์สอนเนี่ยคำสอนของพระองค์เนี่ยทำให้เราคาดหวังว่า คนที่จะติดตามพระเยซูคริสต์ต้องมีบรรทัดฐานสูง พอพระเยซูคริสต์เดินเข้าไปใกล้ปั๊บ เอาสิครับพระเยซูด่ามันเลยด่ามันเลยพระเยซูคริสต์บอกว่า จงตามเรามาเถิดโอ้โหเท่านั้นแหละครับถ้าเป็นผมนี่ผมจะรู้สึกไงครับ ไม่แน่ใจพี่น้องจะรู้สึกไงฮะอะไรนะครับพระเยซูครับคนนี้มันเป็นคนชั่วมากนะครับมันเป็นคนเลวมากนะครับมันเป็นคนโกงชาติบ้านเมืองมันเป็นคนที่แบบว่า โกงคนอื่นเข้ามาขูดรีดคนอื่นไม่เห็นใจคนจนอะไรเลยแล้วพระเยซูบอกว่าอะไรนะครับ จงตามเรามาแหละครับนี่ผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า พระเยซูเรียกผิดคนหรือเปล่าไปเรียกคนชั่วมาติดตามพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร ประเด็นก็คือว่าพระเยซูไม่ได้เรียกเขามาเพื่อให้เขาทำชั่วต่อไปนั่นเอง พระเยซูบอกว่าแน่นอนทุกคนต้องมีมาตรฐานสูงเมื่อเข้ามาหาพระเจ้าไม่ใช่ไปปีมาตรฐานสูงก่อนแล้วค่อยเข้ามาหาพระเจ้าเข้ามาหาพระเจ้าเพื่อให้มีมาตรฐานสูงขึ้นใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเขาฟังเสร็จปั๊บเขาทำไมครับ เขาลุกขึ้นตามพระองค์ไปเลย คือเรื่องราวเนี่ยที่บันทึกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบต้องการจะให้มันดำเนินไปไวเพราะไม่งั้นเนื้อที่มันจะไม่พอบันทึกแต่เราพอจะสันนิษฐานได้ว่าอยู่ดีๆเขาคง ไม่ลุกขึ้นตามคนแปลกหน้าไปจริงไหมครับพี่น้อง เขาอยู่บริเวณนั้นด้วยอ่ะ เวลาที่พระเยซูคริสต์ทรงสั่งสอนเนี่ยเขาต้องทำไมครับ ได้ยินแน่นอนหรือไม่ก็ต้องได้ยินมาจากที่อื่นและเขาต้องรู้แน่ๆว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครและเขาต้องรู้แน่ๆว่าพระเยซูคริสต์เรียกให้ไปทำอะไรเพราะหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเราจะพบว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในสาวก12คน สาวกที่ติดตามพระเยซูคริสต์ใกล้ชิดและเป็นหนึ่งในคนที่จะเขียนพระคัมภีร์ด้วยเพราะเขามีอีกชื่อหนึ่งว่ามัทธิวถ้าพี่น้องเปิดพระคัมภีร์ฉบับพันธสัญญาใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะพบว่าอ้าว นี่คือคนนี้นี่มัทธิวเนี่ยครับเลวีเนี่ยมีสองชื่อนะชื่อหนึ่งคือมัทธิวอีกชื่อหนึ่งคือเลวีแล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนเรียกแล้วก็เป็นคนกลุ่มไหนเหมือนเรามีชื่อจริงชื่อเล่นน่ะแล้วแต่ว่าใครเป็นคนเรียกนะฮะ หลังจากนั้นชีวิตเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่เรียกว่า ติดตามพระเยซูคริสต์ใกล้ชิดเป็นสาวกวงในแล้วก็ เขียนพระคัมภีร์ขึ้นมาหนึ่งเล่มด้วยนะได้พระเจ้าทรงใช้ขึ้นมาให้เขียนนะครับ ข้อ15บอกว่าเมื่อพระองค์ประทับเสวยอาหารอยู่ในบ้านของเลวี นี่ไม่ใช่แค่เรียกให้ติดตามพระองค์เท่านั้นแต่พระองค์มีสังคมกับพวกเขาด้วย กับตัวเขาและเพื่อนของเขาด้วยนะครับ มีพวกเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆหลายคนร่วมสำรับกับพระเยซู และพวกสาวกของพระองค์ด้วยเพราะมีคนติดตามพระองค์มาก นี่คือสิ่งที่จะต้องช็อก ใน step ที่2 step แรกในช็อกตรงที่ว่าพระเยซูคริสต์เรียกเขาให้ติดตามพระองค์ ไอ้ตรงนั้นก็อาจจะทำใจได้บ้างแล้วนะครับโอเคก็พระเยซูคริสต์คงจะใจดีเรียกทุกคนติดตามพระเยซูแต่ไม่ได้หรอกที่พระเยซูคริสต์จะไป เรียกว่ามีสังคมกับพวกเขาแล้วไปอยู่ท่ามกลางพวกเขามันคงเป็นไม่ได้หรอกนะ หันไปอีกทีหนึ่งอ้าวนั่งกินข้าวกับพวกเขาซะแล้ว ข้าแต่พระเยซู คือคนเหล่านี้เป็นคนชั่วคนบาปถ้าเราไปกินข้าวกับเขาเขาจะไม่ได้ใจเหรอเขาจะไม่ยิ่งทำบาปต่อไปเหรอถ้าเราคบหาสมาคมกับเขาเนี่ยมันจะเป็นการส่งเสริมเขาไหมว่าชีวิตเขาควรจะดำเนินอย่างนั้นต่อไป ถ้าเราคิดในทางลบมันก็จะลบอย่างนั้นต่อไปอะฮะแต่ถ้าเราคิดในทางบวกแล้วเราเห็นเนี่ยเราจะพบว่าพระเยซูคริสต์เข้าไปในชีวิตของใครก็แล้วแต่ ไม่ได้เข้าไปทำตามพวกเขาแต่เข้าไปเพื่อจะนำพวกเขาให้ออกมาจากชีวิตเดิม พระเยซูคริสต์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของพวกเขาไม่ได้ปล่อยให้พวกเขาเนี่ยมา influence พระเยซูคริสต์ไม่ได้ปล่อยให้พวกเขาเนี่ยมาส่งผลกระทบต่อพระเยซูคริสต์แต่พระเยซูคริสต์นำแสงสว่างเข้าไปนำความเปลี่ยนแปลงเข้าไปนำแบบอย่างเข้าไปใกล้ชิดเพื่อจะนำแบบอย่างในชีวิตเข้าไปหาพวกเขา ในขณะเดียวกัน คนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเฝ้ามองพระเยซูคริสต์อยู่ เขาเรียกว่าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสี ธรรมจารย์นี่คือพวกที่สอนศาสนาในเวลานั้นฟาริสีก็เป็นพวกกลุ่มเดียวกันคือมีความชำนาญในด้านธรรมบัญญัติกฎเกณฑ์ของศาสนาในเวลานั้นนะครับก็บอกว่าเมื่อพวกธรรมจารย์ที่เป็นพวกฟาริสีนะครับ เห็นพระเยซูเสวยอาหารกับพวกคนบาปและคนเก็บภาษี จึงเข้าไปถามพระเยซูใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ไม่แน่จริงเนี่ย <laughs> แต่เข้าไปหน่อยครับไปถามสาวกของพระองค์นะก็ไม่กล้าเข้าไปคุยกับพระเยซูคริสต์อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าพี่น้องไปอ่านตอนอื่นๆนะจะพบว่าทุกครั้งที่เข้าไปหาพระเยซูคริสต์และจะไปไล่จับผิดพระเยซูคริสต์เนี่ยหน้าหงายกลับมาทุกทีเลยเพราะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยจะทำให้เขารู้ว่าความถูกต้องมันคืออะไรและเขาจะต้องอับอายต่อประชาชนเขาเวลานี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ รู้สึกกลัวๆอยู่เหมือนกันนะก็เลยใช้วิธีการเข้าไปถามพระเยซูคริสต์แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถามค่อยๆ แอบถามให้แบบดังไปถึงพระเยซูคริสต์ด้วยแต่ว่าคุยกับสาวกว่า ทำไมอาจารย์ของท่านจึงร่วมรับประทานด้วยกันกับคนเก็บภาษีและคนบาป ทำให้ประชาชนทั้งหลายที่ฟังอยู่รอบๆเนี่ยรู้สึกจริงแล้วก็ทำให้แบบทั้งสาวกทั้งอะไรทำให้พระเยซูคริสต์รู้สึกเกิดความอับอาย ว่าเนี่ยไปคบค้าสมาคมกับคนบาปคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอก คนที่สอนเรื่องของพระเจ้าเขาไม่ทำอย่างนี้กันหรอก เพราะว่าธรรมจารย์และคนเก็บภาษีเนี่ยไม่ทำอย่างนั้น เขารู้ว่าเขาเป็นคือเขาต้องคิดอย่างนี้เขาอะมองว่าตัวเองเป็นคนดีเน้นคำว่ามองว่านะมองว่าตัวเองอะเป็นคนดีแล้วก็เลยคิดว่าคนไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่คบด้วย อันนั้นก็ต้องเข้าใจได้ไอ้คำว่าคบเนี่ยมันต้องไป ตีความมีนิยามมากมายคำว่าคบเนี่ยหมายความว่าเขาไม่แม้แต่จะสุงสิงหรือเป็นเพื่อนด้วยไม่ว่าจะด้วยเจตนาใดก็ตาม แต่คำว่าคบของพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่เหมือนกันพระเยซูคริสต์ยินดีที่จะเป็นเพื่อนด้วยแต่ไม่ได้คบเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้เขาทำในสิ่งเหล่านั้นหรือคบเพื่อที่จะให้เขามีอิทธิพลต่อเราแล้วชวนเราไปทำสิ่งเหล่านั้น แต่พระเยซูคริสต์คบเขาเพื่อที่จะดึงเขาออกมาจากสิ่งเหล่านั้นและยอมที่จะเสี่ยงเอาชื่อเสียงเอาภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้แล้วก็อาจจะต้องเสียชื่อแบบนี้ เหมือนที่ธรรมจารย์และฟาริสีพยายามจะทำให้พระเยซูคริสต์กลายเป็นคนที่แปดเปื้อน ตอนนี้ถ้าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์มาจินตนาการด้วยกันครับ เรา จะรู้สึกอย่างไรถ้า มีคนมาถามเราอย่างนี้ว่าเฮ้ยทำไมคริสเตียนถึงได้ไปคบค้าสมาคมกับคนติดยาเล่าเฮ้ยถ้าเป็นคริสเตียนคริสตจักรโบสถ์ทำไมเปิดให้คนที่ พูดจาไม่เพราะเข้ามาในโบสถ์ทำไมเปิดให้คนที่ แต่งตัวไม่น่ารักเข้ามาในโบสถ์หรืออะไรก็แล้วแต่ อายไหมครับบางที มันก็รู้สึกอายตอบไม่ถูกว่าทำไมคนแบบนี้เข้ามาในโบสถ์ได้เหรอ เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะเข้ามาเนาะ <laughs> เข้ามาแล้วอาจจะทำให้โบสถ์ภาพของโบสถ์หรือว่าภาพของแม้แต่โรงพยาบาลเราหรืออะไรเงี้ยมันจะดูไม่ดีไหมถ้าเกิดว่ามีคนแต่งตัวไม่เรียบร้อยเข้ามาหรือว่าพูดจาผงผางเข้ามาหรือมันจะอาจจะเป็นเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่สังคมจะมองว่าคนเหล่านี้ไม่อยากจะคบด้วยแล้วก็ทำตัวไม่น่าคบ หรือมันอาจจะหนักไปกว่านั้น เพราะในสถานการณ์นี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ คนทั้งหลายเนี่ยไม่ชอบหน้าเลวีเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเป็นเหตุผลทางการเมือง ใช่ไหมครับเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนโกงชาติบ้านเมืองเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต แล้วถ้าวันนี้มีคนที่ สังคมมองว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริต เป็นข่าวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์เดินเข้ามาในที่ทำงานของเราเดินเข้ามาในโรงพยาบาลของเราเดินเข้ามาในโบสถ์ของเรา เราจะทำยังไงครับ ค้อนใส่เขางอนใส่เขาว่าคนโกงชาติบ้านเมืองเข้ามาในโบสถ์นี้ได้ยังไงมีสิทธิ์อะไรเข้ามาคนโกงชาติบ้านเมืองเข้ามาในโบสถ์เข้ามาใน โรงพยาบาลนี้ได้ยังไงมีสิทธิ์อะไรเดินเข้ามาอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็คงจะคล้ายกับพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสี ที่ตราหน้าเขาไว้ก่อนว่าเขาทำอย่างนั้นโดยไม่ได้คิดว่าแล้วจะไม่ให้โอกาสเขาบ้างเลยเหรอถ้าเกิดเขาเข้ามาจะกลับใจแล้วเขาเข้ามาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราก็ควรจะให้โอกาสเขา แต่ ไอความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันต้องคิดอีกแบบหนึ่งด้วยซ้ำไปว่าในขณะที่คุณกำลังชี้มือว่าเขาว่าเป็นคนโกงชาติบ้านเมืองเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่แน่นะครับว่า เราอาจจะไม่ได้ต่างจากเขามากนัก ความแตกต่างมันก็คือว่าเขาเป็นข่าว และ อะไรครับ เราไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นเอง ถ้าเกิดมีนักข่าวมาเดินตามเราอยู่ตลอดเวลาและทำข่าวในชีวิตของเรา เราอาจจะดังกว่าเขาก็ได้ เราอาจจะอื้อฉาวกว่าเขาก็ได้ มันต่างกันเพียงแค่ไม่มีใครทำข่าวเท่านั้นเอง วันนี้เราจึงไม่มีสิทธิ์อะไรครับ ที่จะไปชี้มือบอกใครว่าไม่มีทางจะเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ได้ไม่สมควรจะกินข้าวกับพระเยซูคริสต์ไม่สมควรจะเข้ามาในสถานที่ดีๆแบบนี้ ถ้าเราพูดว่าสถานที่ดีๆเนี่ยมันก็ดีจริงแหละแต่ดีเพราะพระเยซูคริสต์นะครับ ไม่ใช่ดีเพราะคุณ คุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาพึ่งพาความดีของพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ เป็นคุณเองที่ทำให้สถานที่นี้มันดี สถานที่นี้มันดีเพราะมีพระเยซูคริสต์ทำให้ ภาพมันดูดีและทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นดังนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เคยต้อนรับชีวิตของเราฉันใดในเวลานั้นในเวลานี้เราก็ต้องใช้บรรทัดฐานเดียวกับพระเยซูคริสต์ในการต้อนรับพวกเขาเพราะพระเยซูคริสต์จะให้เหตุผลกับเราในเวลาต่อมานี้ครับ เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงได้ยินแล้ว อันนี้เขาไม่ได้พูดในใจถ้าเขาพูดในใจพระเยซูคริสต์ก็ได้ยินอยู่ดีแต่ในเวลานี้เขาพูดกับสาวกแล้วก็พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์อาจจะไม่ได้ใช้การอัศจรรย์ในเวลานี้ที่จะได้ยินแต่พระเยซูคริสต์ได้ยินเพราะเขาอาจจะจงใจพูดกับสาวกให้พระเยซูคริสต์ได้ยินและให้ประชาชนได้ยินทำไมอาจารย์ของท่านไปกินข้าวกับคนบาปพระเยซูคริสต์ได้ยินปั๊บพระเยซูคริสต์ อธิบายทันทีไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยเอาแล้วคนจะมองหรืออะไรแล้วจะเดินออกไปหรือว่าจะรู้สึกอะไรพระเยซูคริสต์จึงตรัสกับพวกเขาครับตรัสกับพวกเขาเนี่ยทั้งหมดนะครับไม่ใช่เฉพาะธรรมจารย์และฟาริสี แต่กับพวกเขาทั้งหมดว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคน ชอบธรรมคำว่าไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมเนี่ยขยายความโดยใช้สำนวนว่าไม่ได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวเองชอบธรรม แต่มาเรียกคนบาป พระเยซูคริสต์ก็เปรียบเหมือนกับแพทย์ที่นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าเขา มาตรวจร่างกายแล้วเขาสุขภาพปกติดีเราก็ไม่รู้จะจ่ายยาอะไรใช่ไหมครับ แต่คนเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้ต้องการแพทย์ในเวลานี้ไม่ได้ต้องการหมอในเวลานี้แต่สิ่งที่ แต่คนที่ต้องการหมอคือคนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ และเราทั้งหลายก็ไม่เคยดูถูกคนเจ็บป่วยที่เดินเข้ามาในโรงพยาบาลจริงไหมครับ ฉันใดก็ฉันนั้นน่ะ บางคนเขาอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยในฝ่ายร่างกายแต่เขากำลังเจ็บป่วยในฝ่ายสังคมอยู่ เขากำลังถูกสังคมเนี่ยทำให้เขาเจ็บป่วยมีแผลในสังคมที่เข้ากับคนอื่นไม่ได้ที่ไปไหนไม่ได้เขากำลังเจ็บป่วยในฝ่ายความคิดเขากำลังเจ็บป่วยในฝ่ายจิตวิญญาณ เราทั้งหลายแม้ว่าจะไม่ได้จบแพทย์จบหมอมา <laughs> ผมผสมเฉยเลยไม่ได้ไปจบแพทย์จบหมอมาแต่ว่าพระเยซูคริสต์ก็ทรง แต่งตั้งเราให้เป็นหมอในฝ่ายวิญญาณที่จะต้อนรับคนเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน สมมุติว่านะครับผมถามแบบเชิงจริยธรรมซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วคำตอบคืออะไรแต่ผมจะถามดู ว่าเวลาที่มีรถฉุกเฉินเข้ามา จอดปั๊บแล้วก็ เข็น คนไข้เข้ามาบนเตียงเนี่ยฮะ เราจะถามก่อนไหมครับว่าไปทำอะไรมาถึงได้เป็นอย่างหมายว่าไปทำผิดกฎหมายอะไรมาถึงได้ทำอย่างนี้แล้วจะคิดว่าถ้าไปทำผิดกฎหมายมาเนี่ยจะรักษาหรือไม่รักษาเราคิดอย่างนี้ไหมครับ เราไม่คิดอย่างนี้ต่อให้เขาไป ทำชั่วทำผิดอะไรมาถ้าเขาบาดเจ็บมาเราก็ รักษาครับ เพราะที่นี่มันโรงพยาบาลนะไม่ใช่ศาล ใช่ไหมครับ ก็ให้แต่ละที่ทำหน้าที่ของเขาไป เดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวศาลก็ไปตัดสินเองแต่เวลานี้ถ้าคนป่วยเข้ามาเนี่ยเรารักษาก่อนฉันใดก็ฉันนั้นครับบางทีก็มีคนเจ็บป่วยเข้ามาเจ็บป่วยทางด้านสังคมเข้ามาเจ็บป่วยทางด้านจิตใจเข้ามาในสถานที่ของเราในโบสถ์ของเราในโรงพยาบาลของเราอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินเพราะเราไม่ใช่ศาล ศาลมีองค์เดียวคือพระเจ้าเราอะทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลที่จะเยียวยารักษาและต้อนรับเขาทำให้เขาหายก่อนและเมื่อเขาหายเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้กลับตัวกลับใจได้เมื่อได้ยินสิ่งที่ศาลพิพากษาเขา แต่ในเวลานี้ถ้าเรา พิพากษาก่อนเกรงว่าเราจะทำหน้าที่เกินกว่าหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายจากพระเจ้าคือเป็นผู้ที่จะเยียวยารักษาและต้อนรับคนเหล่านั้นเข้ามาเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงต้อนรับคนเหล่านั้นเข้ามา วันนี้มีใครบ้างครับ ที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจใหม่ที่ทัศนคติที่เราเคยมีต่อเขาวันนี้ลองจินตนาการสิครับว่า ถ้ามีนักการเมืองที่เราไม่ชอบหน้า เดินเข้ามาในสถานที่ของเราในโบสถ์ของเรา ในบริเวณของเรา เราจะทำยังไง ใช่ไหมครับ อย่าให้สิ่งนั้นมันปะปนกัน เรื่องความคิดทางการบริหารบ้านเมืองก็มีสิทธิ์มีส่วนได้ระบบประชาธิปไตยทำได้หรือแม้แต่เรื่องบางเรื่องที่เขาไปทำอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องศีลธรรมหรือเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จิตใจเราเองรู้สึกไม่ชอบไม่พอใจแต่เมื่อเขา ยินดีที่จะเดินเข้ามา บางครั้งไม่ต้องรอให้เขาเดินเข้ามาด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับพี่น้องในเหตุการณ์นี้ พระเยซูคริสต์ไม่ได้รอให้เขาเดินเข้ามาหาพระเยซูคริสต์แต่พระเยซูคริสต์เดินไปที่โต๊ะ เก็บภาษีของพวกเขาเดินไปในสถานที่ที่เขากำลังทำในสิ่งที่หลายคนมองว่ามันกำลังเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่พระเยซูคริสต์เข้าไปเพื่อบอกเขาว่า ออกมาจากสิ่งนี้ไหมแล้วมาตามเรา พระเยซูคริสต์ไม่ได้บอกให้เลิกเก็บภาษีด้วยซ้ำไปสังเกตให้ดี แต่ผมมั่นใจว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเขาจะเก็บอย่างถูกต้องมากขึ้น ตั้งแต่นี้ต่อไปเขาจะไม่ขูดรีดใครเขาจะทำหน้าที่อย่างที่ควรจะทำเขาจะให้ภาษีของเขาบำรุงบ้านเมืองอย่างแท้จริง เหมือนถ้าเราไปอ่านในพระธรรมลูกาบทที่19ก่อนหลังจากนี้ไปเราจะพบว่ามีคนเก็บภาษีอีกคนหนึ่งเขาชื่อซักเคียสนะ พระเยซูก็นำเขากลับใจด้วยเช่นกัน คนนั้นครับพอกลับใจเชื่อปั๊บเนี่ยเขาบอกแล้วว่าผมเคยโกงใครมาเขายอมรับสารภาพแล้วหนึ่งผมเคยโกงใครมาผมจะคืนให้หมดเลย ค่าปรับให้ด้วยนะและตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยผมจะดูแลคนยากคนจนจะมีน้ำใจด้วยเพราะเขาได้พบพระเยซูคริสต์ วันนี้มีใครบ้างที่เราอาจจะต้อง เข้าไปหาไม่ต้องรอให้เขาเข้ามาหาเราเข้าไปหาด้วยรูปแบบวิธีการต่างๆด้วยการที่เดินเข้าไปหรือด้วยการส่งข้อความไปหรือด้วยการอธิษฐานเผื่อเข้าไปหาด้วยคำอธิษฐานเข้าไปอธิษฐานเข้าไปหาทั้งทางตรงและทางอ้อมเพื่อที่จะบอกเขาว่าวันนี้พระเยซูคริสต์อยากจะให้เขาเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นกันเพื่อจะให้เขามีชีวิตใหม่ไม่ว่าวันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์หลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ความรักความเมตตาของพระองค์การให้อภัยของพระองค์ ที่มีต่อพวกข้าพระองค์มาก่อน ทั้งๆที่ข้าพระองค์ก็ไม่สมควรจะได้รับสิ่งเหล่านั้น ในเวลาเดียวกันข้าพระองค์จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินคนอื่นว่าไม่สมควรจะได้รับสิ่งนี้จากพระเยซูคริสต์ ในเวลานี้ข้าพระองค์ ขอ เข้าใจสภาพนี้และยินดีจะยอมรับทุกคนไม่ว่าจะมาจาก เบื้องหลังชีวิตแบบใดกำลังทำสิ่งใดอยู่ก็ตามเพื่อเขาจะเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ได้รับการให้อภัยมีชีวิตใหม่ในพระองค์และเริ่มต้นที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตให้เหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและข้าพระองค์อธิษฐานที่ข้าพระองค์จะเหมือนพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นกันในการที่จะมีหัวใจรักคนทั้งหลายอย่างไม่มีเงื่อนไขและก็ต้อนรับพวกเขาเข้ามาสู่ การเปลี่ยนแปลงที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้พวกเขา อธิษฐานขอพระพรกำลังและการทรงนำจากพระองค์ในการปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ด้วยกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบบ่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรในการเข้าสู่ที่ทำงานครับสวัสดีครับ